ตัวอย่างรายงาน ฝ่าย เอช อาร์ เอช อาร์ Monthly Report นำเสนอผู้บริหารเพื่อการจัดการและการบริหาร โดย Bplus HRM ถูกต้อง รวดเร็ว และอ่านง่าย Bplus HRM เก็บข้อมูลเป็น Data ที่พร้อมใช้ทั้งรายงานตรวจสอบในรูปแบบการสรุปพร้อมรายละเอียด เช่นรายงานสรุปยอดเงินเดือน ยังมีรายงานย่อยๆ อีกมากกว่า ยี่สิบ รายงาน ทั้งในแบบเรียกวิเคราะห์แผนกสาขา หรือทั้งบริษัทให้เลือกใช้ เช่นรายงานสรุปยอดเงินเดือนตามแผนกสังกัด เพียงเลือกงวดที่ต้องการรายงาน หรือเลือกช่วงข้อมูลทั้งปี คลิกเริ่มพิมพ์ ภาพรายงาน รายงานแจกแจงแต่ละแผนกพร้อมรายชื่อพนักงานในแต่ละแผนก พร้อมข้อมูลประจำงวดที่เรียก เช่นจำนวนวันที่ทำงานในงวดที่เรียก อัตราเงินเดือน มีเงินเพิ่มเงินหักประกันสังคม เงินกู้คงเหลือ เงินสุทธิเท่าไหร่ เป็นต้น เมื่อตรวจสอบว่าถูกต้องแล้วเรามาพิมพ์ใบจ่ายเงินเดือนแจกพนักงานได้ โดยโปรแกรมมีให้เลือกใช้มากกว่า สิบ แบบ เลือกงวดที่ต้องทำจ่าย รายงานเพื่อช่วยวิเคราะห์การมาทำงานของพนักงานก็มีให้เลือก เช่นรายงานสรุปวันทำงานและวันหยุด มีรายงานย่อยให้เลือกใช้เพื่อนำไปประกอบการพิจารณาปรับเงินเดือน หรือจ่ายโบนัสได้ เช่นสถิติการมาสายประจำปี สถิติการลาป่วยประจำปี รายงานประเมินผลงานพนักงานประจำปี เรามาลองดูรายงานอายุงานวันทำงานและจำนวนลาหยุดกัน เลือกวันที่ในปีที่ต้องการ ข้อมูลแสดงให้ทันทีว่าพนักงานของแต่ละแผนกมีอายุงานเท่าไหร่ ทำโอทีกี่ชั่วโมง ขาดงานกี่วัน สายกี่ครั้ง มีลากิจลาป่วยกลับก่อนอย่างไรบ้างเป็นต้น ซึ่งสามารถใช้พิจารณาร่วมกับรายงานอื่น ๆ ประกอบการพิจารณาผลงานสิ้นปีได้เป็นอย่างดี รายงานเพื่อผู้บริหาร รายงานประเมินผลพนักงานสิ้นปี รายงานแสดงข้อมูลตำแหน่งงาน ประเภทการจ้าง อายุงาน และแสดงฐานเงินเดือนเดิม ฐานเงินเดือนปัจจุบันเทียบกัน รวมถึงแสดงเงินได้ต่างๆ และสถิติการลาที่เกิดขึ้นทั้งปี รายงานในมุมมองของการเปรียบเทียบเพื่อการบริหารก็มีให้เลือกหลายมุมมอง เช่น หมวดรายงานเปรียบเทียบต่างๆ รายงานเปรียบเทียบค่าล่วงเวลาแต่ละแผนก สำหรับรายงานตัวนี้ จะแสดงในมุมยอดรวมของแผนกแจงรายเดือนทั้ง สิบสอง เดือน เพื่อให้มองภาพรวมในมุมกว้างของมูลค่าล่วงเวลาที่จ่ายไปกับแต่ละแผนก ซึ่งจะสามารถนำไปประกอบกับผลลัพธ์การทำงานว่าสอดคล้องกับ โอ ที ที่ทำเป็นจำนวนมากหรือไม่ เป็นต้น ยังมีอีกหลากหลายรายงาน เพื่อช่วยงาน เอช อาร์ ที่ Bplus HRM Bplus HRM ผู้ช่วยมือหนึ่งของ เอช อาร์ และผู้ประกอบการทุกขนาดธุรกิจ